นะ โอ้ยนึกว่าสิบ่มี
พูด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  เอาแม่ นี่นี่จะเก็บพูดพูด
เอาพี่ก่อน
เนี่ยน่ะเหยียบด้วยนั่นเออ ใหญ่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 นั่น พูดพูดพูด <laughs> นั่นว่าแต่สิบ่มีตัวใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและ FC พี่น้องชาวไทยในต่างแดน
มื้อนี้ก็มาพ้อคนส่องป่ากับยายเก๋ในเสาร์วันที่2 กุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2569เนาะจ้า
บ่ได้พอแต่คนส่องป่ากับยายเกดเด้อพี่น้องมีแถมมาข้างหลังผู้หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เป็นลูกสาว
ปิดเทอมจ้า
ปิดเทอมกำลังมาจากมหาลัย กับพ่อพี่พ่อน้องอยู่ไฮ่อยู่สวนล่ะพี่น้องเช้านี้ มาหาสูบสาสูบปลาเนาะ
แม่นจ้า
กับเป็นบ่อน้อยๆพี่น้อง
ว่าสิถมปีกายบ่ได้ถมเนาะ
ว่าสิถมบ่ทันมีทุนพี่น้องก็เลยบ่ได้ถมก็เอาไว้ก็ได้กินปลาอยู่ได้แล้วเนาะ
แม่นจ้า
เป็นบ่อน้อยๆบ่ได้ปล่อยดอกพี่น้องก็สิเป็นปลาพวกปลาธรรมชาตินั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นสิมีหน่อยมีหลายจังไดตัวนี้ก็ลุ้นนำกันตอนสูบตอนจับพุ่นล่ะพี่น้องใหญ่ลูกสาวลงจับปลามื้อนี้
ลงอยู่บ่
บ่ใส่เกงมา
<laughs> มันนั่งให้กำลังใจกับพ่อแล้วล่ะ
ลูกสาววิศวะส่วนลูกชายช่วงนี้ติดหนูพี่น้อง ตามหาแต่หนูสงสัยหนูปากแดงบ่จ๊ะคือ
ได้หลายบ่
มาแล้วบ่
ย่างเพิ่นโพดลงได้หลายบ่
บ่ ลุ้นนำกันพี่น้อง ไปเดินเครื่องก่อนพี่น้องบาดนี้
ไปจ้า
สากะสีอยู่ข้างบนสวนยางนานี่ล่ะพี่น้อง ก็พอดีละสูบน้ำลงใส่สวนพอดี
ไหลหอดยางนาใหญ่พุ่นเนาะ
เพิ่นเป็นสาบ่ใหญ่ดอกพี่น้องสาน้อยๆ
หวานแซวอยู่เด้
หน่อยคุณภาพเด้อล่ะพี่น้องบางปีนี่ว่าแต่บกแตกสวดๆอยู่เนาะ
แม่นจ้า
ลุ้นนำกันล่ะพี่น้อง ทำการเดินเครื่องก่อนพี่น้องบ่โดนดอกพี่น้องก็แห้ง
ภาษาบ่เลิกเนาะ
สาบ่ใหญ่ ผลพลอยได้ก็เป็นสวนยางนาได้ซุ่มละพี่น้องบาดนี้ ปกติเพิ่นก็ซุ่มอยู่ดอกเพราะว่ามีระบบน้ำหยดปีนี้ ก็เห็นบ่อนอยู่ป่า บ่อนแซวอยู่แต่ว่าจักเพิ่นสิเป็นปลาหยังยันแม่นเป็นปลาหมอ อ่ะเหลืออีก 50% พี่น้องใกล้แห้งแล้ว ฮะพี่ให
โอ้ยฝนตกบักใหญ่
ญ่มาหอดบ่อลำไรได้นอไปโศกหอยเลยบาดนี้
โอ้หอย
หาหอยตามฝั่ง แนมเห็นอยู่บ่จะเกตปลา
เห็นว่าหันปลาคอตัวบักใหญ่หนึ่งทำแขนนี่
หอยก็หลายตัวจะเกตพุ่น
หอยเชอรี่ก็หลายหอยจูบก็หลาย
หอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่น เอาปลาหยังล่ะนี่
หวานแก้วเลย
เอามีสิทธิ์รุ่นมีสิทธิ์ได้รุ่นได้ต้มอยู่พี่น้อง
พุ่น
ขึ้นแซวอยู่ พุ่นฟังทั้งพุ่นกับคุณเลยพุ่น ไหนล่ะฝ่ายขวาหอยมันอยู่บ่ โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆตัวละพุ่น เจ้าของสาผัดมีแต่ไปขัวทางอื่น <laughs> บ่ได้ขัวเบิ่งจักเทื่อ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องหอยขม
ทราบไหม เอาตัวงานหน้า
ไล่ใช้ถึงงาน บอหมาตัวนั้นประกาศเด้หมาตัวนี้ถูกอ่ะ ลูกก็ว่าแหละ
โอ้ยกุ้งขาวมีแต่แม่ไข่พี่น้องแน่พุ่น
โอ้ยกุ้ง
หลายแห่งกุ้งเตรียมถังมาใส่กุ้งอยู่บ่
ให้ลูกสาวขึ้นไปเอาแล้ว
พอได้ก้อยเต้นเที่ยง
แม่
หลายเด้อพี่น้องกุ้ง อ่ะใกล้แล้วพี่น้องใกล้แห้งแล้ว ปลาซิวหุกปลาซิวกับกุ้งยายเกดหัวเป็นเริ่มเซิบเลยบางแน่พี่
โอ้ยลูกสาวให้ไปเอาถังมาให้มา
อ้ากุ้งหลายแห้ง บางแน่พี่น้องกุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวบานี่
เดี๋ยวไปซิว
ฮะสิแห้งแล้วพี่น้องบานี่ แต่ละปลาใหญ่ยายเกด
นี่ล่ะกูหันคือบ่อนอยู่
แต่ว่าปลาซิวกับกุ้งนี่อุ้ยหลายคักพี่น้องเอ้ยคุณแตกสวดๆเลย
เดี๋ยวไปเอา
เก็บกุ้งเก็บซิวไว้ยายเกด
เก็บกุ้งเก็บซิวกันจ้า โอ้
กุ้งหลายคักแห้ง
บ่ได้เอาตะแกรงเนาะ
เอากระช่อนเนาะมาสอน
แม่น
เอาค่อยไปหลังที่หลัง ส่วนหอยพี่น้องมึงแน่พี่เป็นกำๆเลยพี่ หอยขมหอยเชอรี่ พูดใต้ผาดางแห้งคักมีแต่หน่วยใหญ่ เอ้าบ่ได้ปลาใหญ่ก็สิได้กุ้งได้ซิ่วนี่ละ
บ่ได้ปล่อย
<laughs>
ก็บอกแล้วแถมไม่ต้องข้าวเรือ
ก็ดีก้อย
นี่
ทั้งกุ้งทั้งซิ่วนี่ละก้อยเที่ยง
ปลาซิวกำดีๆใส่หมดแดงแล้วก็ไปหมกเนาะ
แมนขันใส่หมดแดง
เออ
พี่น้อง
โอ้ยกุ้ง
กุ้งร้ายยังว่าสาตัวนี้
เอาบ่ได้ปลาก็ได้กุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆหอยกับพ่อหอยใส่ละลูกสาวคือบ่ลงมาเก็บหอยบาดนี้
โอ้ย เอาทางมาให้แม่ได้เร็ว
พี่น้องกุ้ง พูน มีแต่ตัวใหญ่ๆใส่งามๆพูน
โอ้ย
แม่คะเขากำลังสิ
โอ้
นั่นละสูกแถวนั่น
รับแดกจับกุ้งนี่ละก่อน
ปลาไว้น้ำกรด
ปลาเพิ่นบ่ไปใส่ดอก
แม่นอยู่ในสาเฮานี่แหละจ้ะ
กุ้งซิ่วเนี่ยเวลาคันเฮาได้ลุยมันสิเอายาก
กุ้ง แม่นเพิ่นสิเข้าในห้อยเนาะ
เอาตอนนี้เพิ่นสิเอาง่ายพี่แค่เกตเบิ่งเนี่ย
โอ้ยหอยมีแต่
เป็นหมูเลย
ตัวงามๆ ฮะ
เสียงปลาเสียงปลา
คุณเข็งแล้วคือ โอ้ยกุ้งแม่
กุ้งกุ้งกุ้ง
อุ้ยบางหอยตัวนี้มีไง
นี่ละแนวหมัน
เออ
หมันแท้พี่น้องกุ้งนี่ ถ้าเอาได้เบิดนี่
โอ้ยเขาต้องไปน้ำขอบจังสิเลย
คักเนาะ แมน สิแมนบ่โดนเลยมีแต่กุ้ง พี่ มีแต่ใส่งามๆพี่น้องกุ้งเอ้า
พูน พูนจ้าพูน
ปูนมึงแน่
พูน โอ้ยพูนบ่ได้ใส่ตุ่มกับมันอยู่เด้อจ้ะนี่ <laughs> แม่น
บัดใส่ตุ่มเพิ่นบ่ค่อยเข้าเนาะ เพิ่นมีอยู่พี่น้องเพิ่นบ่เข้า
พูนได้บักหลายได้ก้อยแล้วจ้ะ
เอ้า สิได้ก้อยกุ้งนี่ล่ะบัดนี้เกดเอากุ้งขนาดบัดนี้
เอากุ้งขนาดจ้า
ตาสะออนพี่น้องหัวเป็นเริ่มเสริมอยู่กุ้ง
นี่ต้องเอาน้ำฟังเพิ่น
คุณน่ะไม่ไงเบิ่ง
ฮะปลาตัวใหญ่ไว้หันก่อน
เอากุ้งก็จ้า
เอากุ้งเอาซิ่วก่อนพี่น้อง
กุ้งก็ซิ่วเอาหอย
ปลาใหญ่จักเพิ่นสิมีจักโตดอก สาเพิ่นบ่มีฟังพูน
โอ้ยพี่ตะกุ้ง
มีหยังมีแต่กุ้งทั้งกุ้งทั้งหอย
กุ้งเป็นลำเพิ่มเลย
เอาพอได้ก้อย ลงมาเก็บหอยแม่
บ่เดียวมันเปลี่ยน
มันเปลี่ยน
มานั่งอยู่ฝั่งสาบาดนี้วิศวะมีหยังมีแต่กุ้ง พูน มึงแน่เป็นลำเติมอยู่
โอ้ยหอยก็หอย หอยก็เอาน้ำ เป็นไงใหญ่ๆ
ถ้าให้ปล่อยให้น้ำแห้งเองแล้วเพิ่นเขาง่ายนั่นเนาะ
แม่นจ้ะ
คือสิอ้วนดีแห้ง
อ้วนดีอีหลี
แต่ว่าก่อนใหญ่ข่อยบ่ลงน้ำซ้ำพี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่ฝั่งบัดนี้ แม่นเบิดเอาโลดพี่
แม่นเบิดจ้ะ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่อุ้ย
กุ้งคักๆเลยพี่น้องมึงแน่ พูน
บักหอยข่อยก็หนาเต็มดีเด้อ
ทั้งกุ้งทั้งหอย
พูน
ฮะปลาใหญ่จักเพิ่นสิมีจักโตดอกปลาใหญ่ก็ได้
รับผมก่อน โอ้ย กุ้งร้ายแห้งเนาะ ปลาใหญ่บ่มีกินกุ้งเลย
เอาน้ำก็สิแห้งแล้ว ปลาใหญ่ไปใช้เบิดปลานี่
เอาไปดูโต๊ะ
แต่มีแต่กุ้งแต่หอยพี่น้องเอ้ยหลายแห้ง โอ้หอยมีแต่หน่วยใหญ่
อันนี้เบิ่งนี่ อุ้ยเพิ่น กุ้งกุ้งกุ้งจ้า ป้าดได้หลายแห่งป่ากุ้ง <laughs> มีแต่สวยๆ
กันพอตัวใหญ่บ่
โอ้ย พอปลาเค็งปลาเค็งพี่กี่ต้มใส่หนาเพิ่น มันน้อยจังเลยเนี่ย
พอนี่เด้ พอดู
เอาเอาเอา
จับได้บ่ปลาเค็งจับได้บ่
เอา แต่ว่ากุ้งนี่คักยังเนาะ
อุ้ยขาแข้งกุ้ง
แม่สวนหนูสวย นี่คือตัวหนู
บ่สนปลาใหญ่ดอกเฮา เบิ่งแน่กุ้งคุณ มันบ่มีเด้พี่น้องก็เลยบ่สนปลาใหญ่
คุณ เด
นี่ของแม่กุ้ง
้
โอ้ปลาหมอตัวหนึง
ปลาเค็งคำ
ปลาเข็งคำ
ปลาหนูจับ
กำข้อมันเด้มี่
บ่มี
พี่
กำข้อมัน
ที่ไหน
โอ้โห โอ้นั่นไปหั่นปลาดุกนะลูก
นั่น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 พุ่นไปพุ่นปลาดุก
มือเอาแดกไปลูก
นี
นะ
่
ปลาเข็งคำ
มีปลาดุกน่ะแม่ปลาดุกสอนเอาแล้ว
ปลาเค็งคำ
พุ่นพุ่นปลาดุกพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจับเด้อปลาดุก
จับโลดตบหูมัน
เออ
นี่เด่เด่ลงมาแล้วนี่เห็นแล้วบ่
นี่เด้
โอ้นั่น
นั่น
นั่นปลาดุกตัวนี้ปลาดุก
ได้แล้วงามงาม
ใส่สวยอยู่
โอ้ เจอแม่เขาให้นั่นน่ะ
สาเพิ่นบ่มีฟังคือแตะกี้พี่น้องปลาเพิ่นออกไปได้ ก็บ่ได้ใส่ใจน้ำปานใดนี่ล่ะ เป็นสาล่างปล่อยทิมล่าง เอาเอาเอาอีหยัง
ปลาดุกปลาหน่อยโอ้ปลาดุกพี่พี่พี่ยุพี่
ปลาดุกบ่
ปลาดุกปลาดุกอยู่นี่ โอ้ยมันต้องยกอันนี้ขึ้น
เขาโซนหัวกะโหลกเนาะ
แมน
ยกกันเลย
ยกขึ้นเนาะ
พูนเต็มเลยบาดนี้มีตัวใหญ่
อ้าวบัดนี้ โอ้
นั่น
ย เดี๋ยวเด้อพี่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 พูด
นั่นนั่น
นั่น ไอ้ว่าเพิ่นบ่มี เขาจักตัว
เอา
โอ้
นั่นใส่งามๆเลยพี่น้อง
เดี๋ยวล้างก่อน
สองบ่ยายเกต
สองจ้ะต้องไป
สองตัว
เพราะต้องดูดดมเนาะ
ลงไปอีกบ่
ลงไปอีกโอ้ดีดิ
เด่นเด่
โอ้โอ้
เอา จักตัวสองเนาะ
สองจ้ะ
สองตัวใส่
ยังหลายอยู่ดอกมันหังบ้านเห็นมันดูดตม
เพิ่นเป็นตม สิหลายอยู่ดอกปลาดุก
เดี๋ยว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 
นั่นนั่นนั่น เอาใส่สวยอยู่พี่น้อง นั่นเลย
ตบหูมันป้าก็บอกให้ตบหู
เด่นนี่พี่พี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาเข่งข้ามก่อน นั่น
โอ้ทั้งปลาเข็งทั้งปลาดุกเนาะ
ไอ้
อุ้ย ปลาเข็งค่ำพี่น้องนี่
นี่
ไปบอกมาอยู่น้ำคุณ นี่เด้เป็นหยังสันนี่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 
ใส่ใส่ อู้ ดุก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 
นี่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  อย่าเหยียบเด้อ
มึงป้า
นี่นี่ เพิ่นอยู่ในตุ่มพี่น้อง
เออคนอยู่ในตมเขาต้อง ได้ นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น เอาใส่สวยอยู่พี่น้อง
นั่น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  นี่
จับบ่ง่ายคือจับปลาคอเด้อพี่น้องปลาดุกตัวเหลืองๆใส่สวยๆเลยพุ่น
พูด
เอ็มมี่ลงมาไหมเอ็มมี่
เอาเด้ออยากไปดู
อีพ่ออีแม่ปลาดุกพูน ระวังไหน
ล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้ว
เอาใส่งามๆ ส่วนมากก็สิหลายแต่ปลาดุกละพี่น้องสาตัวนี้
โอ้พี่อีก
เพิ่นมาโฮมอยู่นี่เนาะ นั่น นั่น สวยบ่
ว้าน
พูนใส่สวยๆ
โอ้
เห็นบ่เห็นบ่
ยพี่ เดี๋ยว
น้ำเหลือหน่อยเครื่องก็บ่สูบแล้วพี่น้อง
ปุ
นั่น้
ย ปูน
เอาหลายโตอยู่ว่าแต่สิบ่มี นั่นพี่น้องหลายโตอยู่พูน
เอาเค้กมา
แดดกับแดดโพดเนาะ
แดดแจ่มดีแฮะ
อย่างเลย
ด้าน
ดับเครื่องไว้เนาะบัดนี้
นับเพิ่มไว้
เพิ่นดูดบ่ขึ้นแล้วพี่น้องน้ำเหลือหน่อย อู้แต่ว่ากุ้งนี่คักแห้ง เอาสอนวิศวะสอนกุ้ง นั่นปลาดุก ถ่ายลูกจอย
โอ้มาพี่
พูด
ปลา
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอ
ไม่มันจะดีดใส่
ลูกสาวย่านปลาดีดน้ำใส่บ่
เราย่านปลาดีดน้ำใส่อ่ะ
<laughs> นั่นเย่เกตนั่น นั่นปลาคอนั่น เอาเดี๋ยวลงไปก่อนปลาหยังล่ะ
โอ้กุ้งหลายกุ้งหลายได้ลุงมีสวิงบ่เอาสวิงมาเอา โอ้ย
<laughs> ปลาช่อนปลาคอพี่น้องนั่น
นั่น นี่
เอาข้าอยู่ว่ามันสิบ่มีพี่น้อง ยังมีปลาคอปลาดุกพ่อได้ต้มอยู่
ไหนล่ะพูดมึงสิไรขึ้นพูด
เรื่องของเรื่องขี้ต้มก็หลายน้ำเนาะ
แม่นพี่
ปลาดุกเพิ่นมักสนต้มนั่นเด้
โอ้ พี่
เด้
พูด
นั่น
เดี๋ยวนะนี่อะไร
เอาพูด
โอ้ยนั่นเลยติดไทยกับลูก
<laughs> นี่ปลาได้นี่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกใส่งามๆด้วยนั่น นั่นมาถือซ้ำ
คุณดูตม
ไปทางไหน
พี่โอ้พี่ เดี๋ยวนะโอ้ยฉันไหนคอยมาดุดในขาข่อย
ได้ปะ
นั่น
นานได้แล้ว เพิ่นมีแต่ตัวงามพี่น้อง
เดี๋ยวนี่หลายอยู่
แม่เขาได้สองตัวเถอะ
โอ้ยได้สองตัวเลยบ่ลูก
ใช่
เอามาให้อีแม่มา
<laughs> ลูกยายเกด วิศวะปี3พี่น้อง
ปีสอง
ปี2เนาะ
จบแล้ว
อยากให้จบเร็วนี่ละก็เลยว่าปี3ปลาคอน้อย
ปลาคอน้อย
จับปลาดีแห่งยายเกด
นั
พูน่
น
จับปลาดุกได้เสยพี่น้อง
มา
เสืองามๆเสืองามๆคอยสั่งมาให้มาลงขี้ตมสามบาทนี่
ใส่ล่ะ
นี่
ปลาคอต้ม
เพิ่นได้ปลาคอ เอาได้ต้มย้อนอยู่พี่น้องพูน
ยังอีกอยู่เด้ยังหลายอยู่เด้
ใส่ไม้นี่บ่มีบ่ น่าเด้
อิหยัง
ปลาคอ
โอ้
นี่มา ปลาคอน้อย
เขาเรียกว่าปลา มาจับกุ้งจับหอยนี่เว้ย
ตัวพอดีปิ่ง
นี่มีหยังในหนีบ่
ฮะหมวกกระบอใส่
ลูกไปเซ่แหละ
หมวกกระบอใส่
ให้ของเก่งอีกลูก
ฮะสูบหากันมวนๆพี่น้องได้บ่หลายก็บ่ว่าดอก แต่ว่ากุ้งนี่ถ้ามันเอาได้นี่ยักเกทางหลังทางหลัง
อิหยัง
ปลาเข็งคำ
ไหนโอ้
นั่น เกต
ปลาเข็งปลาเข็ง
อู้ปลาหมอปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง โอ้วิศวะจับปลาพี่น้องเอ้ย ได้แต่ปลาเข็ง ใส่ใหม่นี่ลองงัดใหม่เบิ้ง เอาบ่ได้จับมันเพิ่นดอกพี่น้อง ถ่ายทำอย่างเดียว บ่มีบ่ ตอนน้ำ
เออ
ยังหลายๆเพิ่นแล่นแซวได้แถวนี่
ไปใส่เนาะ
ใต้ผานี่มีแท้ นั่นเด้นั่นเด้ปลาหมอปลาเข็ง
โอ้ โอ้ปลาคอ
นั่นปลาคอ ปลาคอเต็มอยู่บ่นี่
พี่ปลาคออีกพี่
เอาพุ่น พุ่นพี่น้อง ยังว่าเพิ่นมาสนอยู่นี่ พี่มาไหมเอ็มเมียมาจับนี่ มาจับไอช็อตพูน
เอาภาพเนี่ยเอาภาพเนี่ย
พูนเต็มเลยบา
นะ โอ้ยนึกว่าสิบ่มี
พูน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 
พูน
เอาแม่ นี่ยักเก็ตพูนพูน
เอาพี่ก่อน
เนี่ยน่าเหยียบด้วยนั่นเออ
โอ้
ใหญ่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 นั่น พูนพูนพูน
โอ้โอ้โอ้
นั่นว่าแต่สิบ่มีตัวใหญ่
มาแล้ว
หมันสองตัว
อุ้ย
ยายเกดว่าถ่ายภาพว่าสันว่าแต่ถ่ายภาพมันแล่นเลย
เพิ่นบ่ให้เข้ากล้องเว้ย
นั่น
นี่ข่อยว่าข่อยเห็นยังวะ
ใส่สวยอยู่พี่น้องสียั่งอยู่ประจักเนาะ
ไปเบิ่งอีก อุ้ย
พูดปลาดุกอีก
เอา
เอา
นี่คุณโดกคือกัน
ปลาดุกตัวนี้
คุณอีกโอ้เพิ่นมาหลีพี่เนาะ
ของเพิ่นมี ของเพิ่นมีหมองอาศัยเนาะ
เออ
เป็นกระสัง ไว้ปล่อยปลาหน่อยพี่น้องแต่หนาฝน
นะเลยอีกก่อน
มีบ่ นั่นดิปลาหมอ
โอ้ย คุณเข็ง
ปลาหมอปลาเข็งปลาเข็งค่ำตัวนี้
คนใดก็พ่นแล้วละพุ่งไปมัน
แต่ว่าหอยขมไหม
คักเนาะ
เมืองแน่พี่น้อง หน่วยหอยขมพูน อุ้ยจัมโบ้ขนาด ฮะใครอยู่ได้อยู่เนาะ
โอ้ย
ได้ปลาค่อได้ปลาดุก
ได้เจ้าสาสอง
แต่ว่ากุ้งนี่กุ้งกับซิวนี่คากแห้ง
กุ้งร้ายแห้ง
พ่อต้องเฮอคดี
นี่ลูกจอยเอาสวิงนี่ไปสอนเอากุ้งกุ้งหลายแห้ง เกตนี่
เฮ้ย
นี่ว่างนี้แล้วว่างนั้นนั่นนี่จกลงเลย
นี่บ่ นี่บ่
บอ
นี่บ่
นั่นล่ะ เห็นบ่ พี่ไต่ลงไปอีกนั่น
นี่บ่โอ้นั่นเด้
นั่นแหละ อุ้ยตัวบักใหญ่พูน
ปิ่งแสบไปเด้อ
โอ้
พู
ปลาเข็ง
เดี๋ยวเอาสวิงกัน
เพิ่นสิหลายอยู่เด้เนาะ
แม่น
เพียงแต่ว่าขี้ตมเพิ่นอันนี้พี่น้อง นี่เด้ตัวนึง
ที่แรกว่าบ่มีขี้ตม บ่แม่น
บัดน้ำแห้งขี้ตมหลายแห้งบาดนี้
แม่นจ้ะ
เกตนี่
ปลาเข็ง
ปลาเข็งตัวนี้ ปลาดุกบ่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เอา ใช่ล่ะ
รุดขี้ตมเลย โอ้พี่
ได้แล้ว
ปลาเข็ง
เพิ่นบ่ให้ทายหนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
น้ำม่อมแล้วอ่ะ
<laughs> นี่ทางหลังยายเกต
ไหน
นี่ล่ะเห็นดินอยู่
โอ้ย
นั่นเด้
โอ้
นั่นเด้เด้เด้
บ่แม่นปลาหยังปลา
กำแห้งได้ยันเป็นปลาดุก
บ่ปลาค่อน้อย
ขี้ตมเหรอ
นั่น
ปลาค่อ ลูกสาวงามๆยายเกตเอิญมาลงขี้ตม
โอ้ยพ่อ
<laughs>
คุณดุกได้นี่
โอ้ปลาดุกมึงตีล่ะเอาบ่เบิดยังวะ
นั่นนั่นโอ้เห็นหมอน่ะ
พูด โตบักใหญ่เลย
มา
บอกว่าฮอตบานจะเอาหาย
ปลาหยังไรยายเกต
ปลาเข็ง
ยกแกแดแกแดว่ามันเพิ่นได้ปลาหยัง ฮะใครอยู่พี่น้อง
นี่
นั่นปลาหยังบัดนี้
โอ้ยพุ่น
ปลาเข็งค่ำอีกแล้ว
ปลาเข็งค่ำอีกแล้วจ้า
สิหลายอยู่ดอกปลาเข็งกับปลาดุกเนาะ
แม่น
ขี้ต้มเพิ่นหลายพี่น้อง ค่ำๆค่อยมาเอาอีกรอบหนึ่ง
จ้า
ปลาทั้งนั้นก็ยังหาอยู่พี่น้องยังพอได้อยู่พวกหอยพวกกุ้ง
จับไปไว้จับสวิงไว้
ล้างกุ้งล้างปูล้างปลาก่อนพี่น้องบัดนี้
โอ้ย
กุ้งนี่เอา2-3 บาทหนึ่งเนาะ
แม่น
อุ้ยกุ้งขาวพี่น้องมีแต่ตัวงามๆพุ่น
สุดยอดจ้ะ
ถ้ามันเอาได้เบิดนี่เนาะ
โอ้ยขาดอีหลี
เต็มถังพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น
ฮะ เราไปเลือกหอยออก
ค่อยไปเรื่องห้อยออก
โอ
เป็นหม้
ย
อพุ่นเด้อพี่น้องนี่พูด
ถ้าใส่จุ่มในซ้ำนี่ก็ม้วนแท้เด้นี่
ได้เป็นหมอเนาะ
<laughs> จ้า
พี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพักผ่อนอยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง สูบสระ จับกับพวกป้าพวกลุงพวกป้าพวกลุง กับลูกสาวเพิ่นมาจับนำ
แม่ว่าสิสูเพิ่งแล้วเพิ่นว่าขาหนูแน่เพิ่นว่า
ปิดเทอมพี่น้องช่วงนี้เพิ่นก็เลยมีโอกาสได้มา ยามบ้าน ส่วนลูกชายไปใส่หนู
ได้หลายแห้งเพิ่นว่า
ได้หลายแห้งว่าซั่น เอ้ยหลายเติบอยู่ตัวละ
ส่งให้น้องเพิ่นเบิ่งว่าได้หลายแห้ง โอ้ย
นี่เป็นตัวงามๆอยู่พี่น้อง
บ่ธรรมดาปานใดตัว
อ้าว
นี่โอ้
เป็นบ่อล่างล่ะพี่น้องบ่อห่างๆบ่อล่างปล่อยถิ่มล่าง ปูปลาก็บ่ค่อยได้ปล่อยบ่ค่อยได้ล้อมเอาดอกพี่น้อง ปานนั้นเพิ่นก็ยังมีอยู่
วัดที่ถมเพิ่นบ่มีทุนเนาะ
ว่าสิถมแต่ว่าขาดว่าคันถมก็สิ ประมาณ100กว่ารถ ก็สิเป็นเงิน
บ่ลอยปานใดเด้อ
บ่ลอยปานใดพี่น้องหมื่นสองหมื่นพุ่นล่ะ ก็เลยปล่อยเพิ่นไว้ก่อนพอได้กินปลา
โอ้ย
ก็พอได้กินอยู่พี่น้องพูด
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ปลาดุกเนาะ
มีแต่ใส่งามๆหน้าเฮาส่วนมากก็สิเป็นปลาดุกล่ะปลาคอเพิ่นสิบ่หลายปานใด
แม่น โอ้ยเบิ่งแน่
ใส่สวยอยู่พี่น้องพอได้ต้ม ได้ปิ้งอยู่พี่น้องส่วนกุ้งนั่นหลายคัก
หลายค่ะจ้า
กับหอยพี่น้องพวกหอยจูบหอยเชอรี่นี่ล่ะ
โอ้อาบน้ำด้วย
โอ้น้ำก็สะดวกดีคักเนาะ
แม่นจ้ะ หนาไปทางไหน
ม่วงหิมพานต์เพิ่นดกแห่งปีนี้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เด้อพี่น้องตัวนี้ ทั้งพี่น้องทั้งภาคใต้เพิ่นเอิ้นเม็ดหัวโครก ภาคใต้เพิ่นเอิ้นเม็ดหัวโคก บ้านเฮาเอิ้นม่วงหิมพานต์ ฮะพ่อล่ะพี่น้องอยู่หันปล่อยให้ป้าให้ลุงเพิ่นพากันจับเอา พวกหอยพวกกุ้งพวกซิวปลาใหญ่ก็สิยั่งอยู่ดอกพวกปลาดุก
ย่างปลาดุกย่าง
เพราะว่าเพิ่นเป็นขี้ตมขี้มาเบิ่งผลงานพี่น้อง เป็นสระน้อยๆเด้อพี่น้องเป็นสระปล่อยถิ่มล่างอ่ะล่ะ ปล่อยถิ่มล่างไว้บ่ค่อยได้ใส่ใจสนใจเพิ่นดอก ว่าสิถม ถ้าแม่นเอาผ้าดางผ้าหยังล้อมดีๆก็สิหลายอยู่ป่าเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
ฮอดหน้าปลาลงเพิ่นก็ไปอิสระล่ะพี่น้อง ฮะ ก็ใครอยู่ยังพอได้อยู่ได้กินพี่น้องนะ
พูน
ก็สิเป็นปลาหมอปลาดุกปลาคอ
ปลาดุกมีแต่ใส่งามๆเนาะ
แต่ว่าใส่งามเด้อพี่น้อง
บ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อจ้ะนี่ปลาธรรมชาติจ้ะ
เป็นปลาธรรมชาติ ปลาเข็งนี่ก็เป็นปลาขึ้นมาจากลำห้วยลำห้องหมดละพี่น้องนานั่นเพิ่นก็ขึ้นมาว่างไข่
แมน
กะสิมีอีกสาหนึ่งพี่น้องอยู่ข้างล่างใต้ไฮ่นาเนาะ
จ้า
ตัวนั้นสิหลายอยู่ประจักษ์ ก็บ่ได้ปล่อยคือกันล่ะพี่น้องสานั้นก็ได้ อันมีก็สิเป็นพวกปลาธรรมชาตินี่ล่ะ ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นกุ้งฝอยกุ้งฝอยมีแต่งามๆพี่น้องพุ่น คัดออกนี่ย่างสวยได้นี่เนาะ
อุ้ยสวยแหละเนาะ
มันเกินก้อยพุ่นละนี่ก้อยกินบ่เบิดพุ่นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิเป็นวิถีบ้านเฮาล่ะพี่น้องหาอยู่หากิน สูบสะ กับพี่กับน้องกับป้ากับลุง พุ่นลูกสาววิศวะเล่นน้ำบัดนี้ม่วนแห้ง
ไปโหดสวนโหดให้เปียก
ไว้ส่ำนี้ละพี่น้องสำหรับเช้านี้ ชื่นชอบวิดีโอจังได้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องขึ้นไปกินก้อยกุ้งเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้องบัดนี้ พอดีก้อยเนาะ
จ้าต้มใส่หมดแดง
ตัวนี้ก็ต้มใส่หมดแดง
บอกมาแล้วหิวเขา
กับพ่อได้อยู่ได้กินนี่ล่ะพี่น้องอาจสิบ่หลายปานใด นี่ก็สุดยอดแล้วล่ะเนาะน้ำหน่อยๆซาหน่อยๆซาห่างๆพี่น้องเป็นยังมันพอได้กินอยู่
จ้า กล้อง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 
ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ยังยานมอเตอร์ไซค์ส้นในกล่องผมอยู่ อยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ